เรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานการตรวจสุขภาพชุมชนค่ะ มีทั้งคู่มือจากสาธารณสุข แล้วก็มีงานวิจัยที่เปรียบเทียบค่า BMI กับรอบเอว
อ๋อครับ
แต่ว่ามันมีประเด็นหนึ่งค่ะที่สะดุดใจมาก จนแบบต้องหยิบมาเจาะลึกกันวันนี้เลย
เป็นประเด็นไหนครับที่ว่าสะดุดใจ
คือมันทำให้ดิฉันนึกย้อนไปถึงตอนที่ไปร่วมกิจกรรมตรวจสุขภาพฟรีของชุมชนเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ทุกอย่างดูเป็นระบบมาก มีวัดความดัน ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง
ครับ
แต่พอมาถึงคิววัดรอบเอวเนี่ยสิคะ ดิฉันดันได้ยินเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขาบ่นกับเพื่อนร่วมงานเบาๆว่า ไม่ต้องวัดหรอกรอบเอว เสียเวลา ไม่เห็นมีประโยชน์เลย เพิ่มงานเปล่าๆ
อืม
ตอนนั้นก็แค่เอะใจ แต่พอมาอ่านข้อมูลที่ได้มา ก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วค่ะว่า ที่เรายึดถือค่า BMI กันมาตลอดเนี่ย มันเป็นตัวชี้วัดที่ดีที่สุดจริงๆหรอคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ แล้วก็เป็นความสับสนที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในทางปฏิบัติเลยนะ คือคำบ่นของเจ้าหน้าที่คนนั้น มันสะท้อนปัญหาใหญ่
ใช่ไหมคะ
แต่ในขณะเดียวกัน ข้อมูลที่ได้มาก็ชี้ไปในทางตรงกันข้ามเลย ว่าการวัดรอบเอวเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลชิ้นสำคัญที่สุดที่เรามองข้ามไปก็ได้
นั่นสิคะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยนะคะว่าตกลงแล้วการวัดรอบเอวมันเป็นแค่ภาระงาน หรือเป็นหน้าต่างบานสำคัญที่ส่องเข้าไปเห็นสุขภาพข้างในของเรากันแน่
ได้เลยครับ
แล้วถ้ามันสำคัญขนาดนั้นที่ผ่านมาเราวัดกันถูกวิธีหรือเปล่าคะ
ดีเลยครับ วันนี้เราจะมาดูกันให้ชัดๆเลยว่าทำไมเส้นรอบเอวถึงบอกอะไรได้มากกว่าตัวเลขบนตาชั่ง โดยเฉพาะการเปิดโปงศัตรูเงียที่เรียกว่าไขมันในช่องท้อง
อืม
และที่สำคัญคือ เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการวัดที่ถูกต้องตามหลักกายวิภาคศาสตร์จริง ๆ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่เคยๆโดนวัดกันมาก็ได้ครับ
โอเคค่ะ เอาจริงๆนะคะ ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ยึดค่า BMI เป็นหลักมาตลอด มันง่ายดี ทุกคนก็ใช้กัน มันมีจุดบอดร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ ถึงกับต้องบอกว่ามันไม่พอ
ต้องบอกว่ามันมีจุดบอดที่อันตรายเลยครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เพราะ BMI ที่คำนวณจากน้ำหนักเทียบกับส่วนสูง มันให้ภาพที่กว้างเกินไป มันบอกเราได้แค่มวลรวมของร่างกาย แต่จุดอ่อนที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันแยกไม่ออกเลยครับ ว่าน้ำหนักที่เห็นน่ะมาจากกล้ามเนื้อหรือมาจากไขมัน
อ๋อ
แล้วที่ร้ายไปกว่านั้น คือมันไม่เคยบอกเราเลยว่า ไขมันเหล่านั้นมันไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่านักกีฬาที่กล้ามเนื้อแน่น ๆ กับคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย แต่รูปร่างท้วมๆ อาจจะมีค่า BMI เท่ากันเป๊ะเลยก็ได้
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ
ทั้งที่สุขภาพภายในนี่คนละเรื่องเลย
ใช่ครับ ในขณะที่การวัดรอบเอวเนี่ย มันไม่ได้สนใจน้ำหนักรวม แต่มันพุ่งเป้าไปที่การประเมินปริมาณของไขมันในช่องท้อง หรือ visceral fat โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ซึ่งไขมันชนิดนี้มันคนละเกรดกับไขมันใต้ผิวหนังที่เราบีบตามแขนขาได้ แล้วก็เป็นตัวร้ายที่อันตรายกว่าหลายเท่าตัวเลยครับ
คำว่าไขมันในช่องท้องนี่ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ แต่ในทางวิทยาศาสตร์แล้วมันน่ากลัวกว่าไขมันปกติยังไงเหรอคะ
ลองนึกภาพตามนะครับ ไขมันใต้ผิวหนังก็เหมือนหมอนนุ่มๆที่อยู่ระหว่างผิวกับกล้ามเนื้อ แต่ไขมันในช่องท้องมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ
ค่ะ
มันแทรกซึมเข้าไปเกาะตามอวัยวะสำคัญของเราในช่องท้อง ทั้งตับ ตับอ่อน ลำไส้ แล้วมันไม่ได้อยู่นิ่งๆด้วยนะครับ มันเป็นเหมือนโรงงานเคมีเล็กๆ ที่ปล่อยสารอักเสบออกมาตลอดเวลา
โอ้โห
ซึ่งสารพวกนี้จะไหลเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรง แล้วก็เป็นต้นตอของภาวะดื้อต่ออินซูลิน ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นคนเปิดประตูต้อนรับโรคเบาหวาน กับโรคหัวใจเข้ามาในร่างกายเราเลยครับ
โห ฟังดูเหมือนมีผู้ร้ายแฝงตัวอยู่ในร่างกายเราเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
แสดงว่าคนที่เรามองว่าหุ่นดีตามมาตรฐาน BMI อาจจะเป็นระเบิดเวลาเดินได้ ถ้าไขมันทั้งหมดไปกระจุกตัวอยู่ข้างใน แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และนั่นคือภาวะที่เราเรียกว่าอ้วนซ่อนรูป หรือ normal weight obesity ซึ่งน่ากลัวมาก
อ้วนซ่อนรูป
ผมเคยเจอเคสนะครับ เป็นผู้บริหารที่ดูฟิตมาก วิ่งมาราธอนเป็นประจำ BMI อยู่ในเกณฑ์สวยงามเลย แต่พอวัดรอบเอวแล้วเกินเกณฑ์ไปเยอะ
อ้าว
พอไปตรวจละเอียดก็เจอไขมันเกาะตับระยะเริ่มต้น เขาตกใจมากเพราะคิดว่าตัวเองสุขภาพดีมาตลอด นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยว่า BMI อย่างเดียวมันหลอกเราได้จริง
เรื่องเล่านี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนเลยนะคะ พอย้อนกลับไปที่งานตรวจสุขภาพ ตอนนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็วัดตรงสะดือดิฉันเลยค่ะ แบบนี้แสดงว่าอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องที่สุดใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ
แล้ววิธีที่แม่นยำจริง ๆ ตามหลักกายวิภาคศาสตร์ที่ว่ามันต้องทำยังไงกันแน่คะ
ครับ การวัดตรงสะดือเป็นวิธีที่เข้าใจง่าย ทำกันทั่วไป แต่มันไม่ใช่ตำแหน่งมาตรฐานตามหลักสากลขององค์การอนามัยโลก หรือ WHO
อ๋อ ค่ะ
เพราะตำแหน่งสะดือของแต่ละคนอาจจะสูงต่ำไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับสรีระ แต่หลักกายวิภาคศาสตร์จะใช้จุดอ้างอิงที่ไม่เคยเปลี่ยน นั่นก็คือโครงกระดูกของเราครับ
น่าสนใจ งั้นเรามาลองทำไปพร้อม ๆ กันเลยได้ไหมคะ จะได้เข้าใจจริง
ดีเลยครับ ก่อนอื่นต้องเตรียมท่าให้ถูกต้องก่อน คือยืนตัวตรง เท้าห่างกันเล็กน้อย ประมาณสักหนึ่งไม้บรรทัด ปล่อยแขนสบายๆข้างลำตัว
ๆ ค่ะ
ทีนี้ส่วนที่สำคัญมากคือจังหวะการหายใจ เราจะวัดกันตอนสิ้นสุดการหายใจออกตามปกตินะครับ ไม่ใช่ตอนหายใจเข้าจนพุงป่อง หรือตอนที่แขม่วท้องสุด
โอเค คือหายใจออกสบายๆ แล้วค้างไว้แป๊บหนึ่งเพื่อให้กล้ามเนื้อหน้าท้องผ่อนคลายที่สุด ได้ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
ๆ เยี่ยมครับ ทีนี้เรามาหาแลนด์มาร์ค2จุดกัน อันดับแรกลองใช้ปลายนิ้วค่อยๆ คลำลงมาจากข้างลำตัว หาขอบล่างของกระดูกซี่โครงซี่สุดท้ายดูครับ
ซี่โครงซี่สุดท้าย โอเค ค่อยๆ ไล่ลงมา อะฮะ ตรงนี้สินะคะ มันจะรู้สึกนิ่มๆ ที่ปลายหน่อย เจอแล้วค่ะ
ดีมากครับ นั่นคือจุดที่ 1 ทีนี้จุดที่ 2 ให้ใช้มือข้างเดียวกัน คลำลงมาด้านล่างบริเวณเอว จะเจอกับขอบบนของกระดูกเชิงกราน ที่มันจะแข็งๆเป็นปีกออกมา
อ๋อ
หรือที่คนทั่วไปเรียกกระดูกสะโพกนั่นแหละครับ จุดที่จะวัดจริง ๆ ตามมาตรฐานสากลก็คือ จุดกึ่งกลางระหว่าง 2 จุดที่เราเพิ่งคลำเจอนี่แหละครับ
อ๋อ จุดกึ่งกลาง
ในคนส่วนใหญ่ตำแหน่งนี้มักจะอยู่สูงกว่าสะดือเล็กน้อย นี่คือตำแหน่งที่แม่นยำที่สุด เพราะมันอ้างอิงจากโครงกระดูก ไม่ใช่ตำแหน่งสะดือที่เปลี่ยนแปลงได้
ชัดเจนมากเลยค่ะ คือพอใช้กระดูกเป็นหมุดอ้างอิง มันก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันสำหรับทุกคนเลย
ถูกต้องครับ
แล้วพวกเทคนิคเล็กๆ น้อยๆล่ะคะ มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหม เช่น เรื่องสายวัดหรือความตึง
มีครับสำคัญมากด้วย อย่างแรกคือ สายวัดต้องเป็นชนิดที่ไม่ยืดหยุ่นนะครับ ถ้าเป็นสายวัดผ้ายืดๆค่าที่ได้จะเพี้ยนทันที
อืม
ตอนพันสายวัดรอบลำตัวก็ต้องให้ขนานกับพื้น ไม่เอียงขึ้นหรือลง ส่วนเรื่องความตึงกฎง่ายๆ คือ ให้สายวัดแนบสนิทกับผิว แต่ไม่รัดจนผิวบุ๋มครับ
ค่ะ
คือแค่สัมผัสผิวไม่ใช่บีบรัดเข้ามา
โอเค ไม่หลวมจนมีช่องว่าง แต่ก็ไม่แน่นจนเนื้อปลิ้น เข้าใจค่ะ
และถ้าอยากให้แม่นยำที่สุดตามหลักปฏิบัติจริง ๆ ควรวัดอย่างน้อย 2 ครั้งครับ ถ้าค่าที่ได้ต่างกันเกินครึ่งเซนติเมตร ก็ให้วัดครั้งที่ 3 แล้วใช้ค่าเฉลี่ยของ 2 ครั้งที่ใกล้กันที่สุดเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ละเอียดมากจริง ๆ ค่ะ โอเค ตอนนี้ดิฉันรู้วิธีวัดที่ถูกต้องแล้ว คำถามที่ตามมาทันทีเลยคือ แล้วตัวเลขเท่าไหร่ล่ะคะ ที่จะบอกว่าเราเริ่มเข้าสู่โซนอันตรายแล้ว
นี่คืออีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการสนทนาวันนี้เลยครับ เพราะเกณฑ์ตัวเลขนี้แตกต่างกันตามเชื้อชาติอย่างมีนัยสำคัญ
อ้าว
เราไม่สามารถเอาเกณฑ์ของฝรั่งมาใช้กับคนไทยหรือคนเอเชียได้ตรงๆครับ
ทำไมล่ะคะ ร่างกายคนเรามันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ต่างกันมากครับ ในแง่ของความเสี่ยงต่อโรคเมตาบอลิซึม มีงานวิจัยเยอะมากที่ยืนยันตรงกันว่า คนเชื้อชาติเอเชียอย่างเราๆ มีแนวโน้มที่จะเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงได้ง่ายกว่าคนตะวันตก แม้ว่าจะมีค่า BMI หรือรอบเอวที่ต่ำกว่าก็ตาม
อ๋อ อ
พูดง่ายๆคือ ร่างกายเราอ่อนไหวต่อไขมันในช่องท้องมากกว่าเขา ดังนั้นเกณฑ์มาตรฐานสำหรับประชากรเอเชียรวมถึงคนไทย จึงต้องเข้มงวดกว่าเพื่อที่จะจับสัญญาณความเสี่ยงได้ทันท่วงทีครับ
แล้วเกณฑ์ของคนไทยเราคือเท่าไหร่คะ ต้องจำให้ขึ้นใจเลย
สำหรับเพศชาย เส้นตายอยู่ที่ 90 เซนติเมตรครับ หรือประมาณ 35.5 นิ้ว ถ้าเท่ากับหรือมากกว่านี้ ถือว่าเข้าข่ายภาวะอ้วนลงพุงแล้ว
ผู้ชาย 90 เซนติเมตร
ส่วนเพศหญิงจะเข้มกว่านั้นอีก คือ 80 เซนติเมตร หรือประมาณ 31.5 นิ้วครับ ถ้าเท่ากับหรือมากกว่านี้ ถือว่ามีความเสี่ยงสูง
ผู้หญิง 80 เซนติเมตร แล้วถ้าเทียบกับเกณฑ์ของฝรั่งที่ว่าเมื่อกี้ ต่างกันเยอะไหมคะ
ต่างกันเยอะจนน่าตกใจเลยครับ เกณฑ์ของชาติตะวันตกสำหรับผู้ชายคือ 102 เซนติเมตร และผู้หญิงคือ 88 เซนติเมตร
โห 102 กับ 90 นี่ต่างกัน 12 เซนติเมตรเลยนะคะ
ใช่ครับ
แสดงว่าถ้าเราใช้เกณฑ์ของฝรั่งมาวัด ผู้ชายไทยที่รอบเอว100เซนติเมตรซึ่งเสี่ยงมากๆแล้ว อาจจะถูกบอกว่าคุณยังโอเคอยู่ ก็เป็นได้ แบบนี้อันตรายมากเลยนะคะ
อันตรายอย่างยิ่งเลยครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการใช้เกณฑ์ที่เหมาะสมกับประชากรตัวเอง จึงเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย ไม่อย่างนั้นเราจะประเมินความเสี่ยงต่ำกว่าความเป็นจริงไปมหาศาล และปล่อยให้คนจำนวนมากเดินเข้าสู่เขตอันตรายโดยไม่รู้ตัวเลย
พอได้ยินตัวเลขเปรียบเทียบแบบนี้แล้วน่าตกใจเหมือนกันนะคะ ซึ่งพอย้อนกลับไปคิดถึงเจ้าหน้าที่คนนั้นที่งานตรวจสุขภาพ ดิฉันก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นภาระ
ครับ
ในสถานการณ์ที่คนเยอะๆ เวลาจำกัด การจะต้องมาค่อยๆ คลำหากระดูกซี่โครง กระดูกเชิงกรานของคนเป็นร้อยๆ คนมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายจริง
ผมเห็นด้วย100%เลยครับ และนี่คือความท้าทายในโลกแห่งความเป็นจริง ที่เราต้องหาจุดสมดุลระหว่าง ประโยชน์สูงสุดทางคลินิก กับภาระงานในการปฏิบัติ หรือ operational burden
ๆ อืม
มันคือการต่อสู้กันระหว่างความแม่นยำในอุดมคติ กับข้อจำกัดในโลกจริงครับ
ภาระงานที่ว่านี่นอกจากเรื่องเวลาที่เพิ่มขึ้นแล้ว มันมีมิติอื่นอีกไหมคะ
มีครับ นอกจากเวลาที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เมื่อต้องทำกับคนจำนวนมากแล้ว ยังมีเรื่องทักษะและความเป็นส่วนตัวด้วย
อ๋อค่ะ
การคลำหาตำแหน่งกระดูกให้แม่นยำและรวดเร็ว ต้องอาศัยการฝึกฝนจนชำนาญ และในขณะเดียวกัน ผู้ถูกวัดบางคนอาจจะรู้สึกไม่สะดวกใจที่ต้องเปิดเสื้อ หรือให้เจ้าหน้าที่มาสัมผัสบริเวณลำตัว ซึ่งก็เป็นประเด็นละเอียดอ่อนที่เราต้องให้ความเคารพเช่นกันครับ
แล้วเราจะหาจุดลงตัวตรงนี้ได้ยังไงคะ ให้ยังได้ข้อมูลที่สำคัญมากๆนี้มา โดยที่ไม่สร้างภาระงานจนเกินไป
มีแนวทางที่น่าสนใจอยู่ 3 ทางครับ ทางแรกคือ การปรับปรุงกระบวนการให้มีประสิทธิภาพ หรือ process optimization
ค่ะ
ภาระเรื่องเวลาจะลดลงได้มาก ถ้าเราฝึกอบรมเจ้าหน้าที่จนชำนาญ พวกเขาสามารถหาตำแหน่งทางกายวิภาคได้อย่างรวดเร็ว ในไม่กี่วินาที จากที่เคยมองว่าเป็นเรื่องยุ่งยาก ก็จะกลายเป็นทักษะติดตัวที่ทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนความยุ่งยากให้เป็นความเชี่ยวชาญ
ใช่ครับ แนวทางที่ 2 คือ การคัดกรองแบบกำหนดเป้าหมาย หรือ targeted screening ซึ่งฉลาดมาก คือเราอาจไม่จำเป็นต้องวัดทุกคน แต่เลือกวัดเฉพาะกลุ่มที่มีแนวโน้ม จะให้ข้อมูลที่สำคัญที่สุด
อย่างเช่นกลุ่มไหนบ้างคะ
เช่น เราอาจจะวัดเฉพาะคนที่ BMI อยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่มีประวัติครอบครัวเป็นเบาหวาน หรือความดันสูง เพื่อค้นหาเคสอ้วนซ่อนรูปที่เราคุยกันไปโดยเฉพาะ
อ๋อ
หรืออาจจะวัดในกลุ่มคนที่ BMI เริ่มเกินเกณฑ์มาตรฐาน เพื่อประเมินความรุนแรงของไขมันในช่องท้องเพิ่มเติม วิธีนี้เหมือนเราใช้ทรัพยากรได้ตรงจุดมากขึ้นครับ
เป็นวิธีที่ฉลาดมากค่ะ ใช้ทรัพยากรได้ตรงจุดจริง
และแนวทางสุดท้ายที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดคือการสื่อสารให้เห็นคุณค่าครับ
ๆ การสื่อสารคุณค่า
ครับ ทีมงานหน้างานต้องเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังอย่างลึกซึ้ง ว่าทำไมข้อมูลตัวเลขรอบเอวนี้ มันถึงให้ภาพที่ชัดกว่า BMI เมื่อเขาเข้าใจว่างานที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนี้ อาจจะช่วยป้องกันโรคหัวใจหรือเบาหวานให้คนคนหนึ่งได้ ความรู้สึกว่าเป็นภาระก็จะเปลี่ยนเป็นความรู้สึกว่าเป็นภารกิจที่มีความหมาย
โอ้โห ชอบคำนี้มากเลยค่ะ เปลี่ยนจากภาระเป็นภารกิจ
ครับผม
แต่ก็ต้องยอมรับว่าการวัดรอบเอวเองก็คงมีข้อจำกัดของมันเหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ไม่มีเครื่องมือไหนที่สมบูรณ์แบบ100%การวัดรอบเอวอาจจะคลาดเคลื่อนหรือไม่เหมาะสมในบางกลุ่ม เช่น สตรีมีครรภ์ผู้ที่มีภาวะท้องมารหรือผู้ที่มีกระดูกสันหลังคดงอผิดรูปมากๆ
อืม
หรือแม้แต่ในผู้ที่อ้วนมากระดับที่หาตำแหน่งกระดูกได้ยากจริง ๆ ซึ่งในกรณีพิเศษนี้อาจจะต้องอาศัยเครื่องมือที่ซับซ้อนขึ้น อย่างเครื่อง DXA scan หรือ CT scan มาช่วยประเมินครับ
วันนี้เป็นการเดินทางของความรู้ที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ จากความสงสัยเล็ก ๆ ที่ได้ยินในงานตรวจสุขภาพนำเรามาสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งว่าเส้นรอบเอวไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดา
ครับ
แต่มันเป็นเหมือนหน้าต่างที่ส่องให้เราเห็นสุขภาพของอวัยวะภายใน และการจะเปิดหน้าต่างบานนี้ได้ เราต้องมีกุญแจที่ถูกต้อง นั่นก็คือการวัดให้ถูกวิธีตามหลักกายวิภาคศาสตร์จริง ๆ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ
ช่องท้องซึ่ง BMI มองไม่เห็น
ใช่ครับ
2. วิธีวัดที่ถูกต้องคือหาจุดกึ่งกลางระหว่างซี่โครงซี่สุดท้ายกับขอบบนกระดูกเชิงกราน ไม่ใช่ที่สะดือเสมอไป
ครับผม
และ 3. ตัวเลขที่คนไทยและคนเอเชียต้องจำให้ขึ้นใจคือ ชายห้ามเกิน 90 เซนติเมตร และหญิงห้ามเกิน 80 เซนติเมตร
ยอดเยี่ยมครับ และในฐานะที่เราเจาะลึกกันมาขนาดนี้แล้ว ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ได้กลับไปพิจารณาต่อ
เชิญเลยค่ะ
นอกเหนือจากการวัดตัวเลขบนสายวัดคำถามที่น่าคิดต่อไปก็คือ พฤติกรรมในแต่ละวันของเรา ทั้งการกิน
การนอน การขยับร่างกาย มันกำลังสร้างอะไรอยู่ ข้างในเส้นรอบเอวนั้น
อืม
ไขมันที่เรามองไม่เห็นเหล่านั้นกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับวิถีชีวิตของเรา แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่ตัวเลขบนสายวัดจะส่งสัญญาณเตือนออกมา